สวัสดีครับพบกันวันเสาร์ที่ 15 ตุลาคม 2565 ครับผม อัปเดตการเพาะเมล็ดนะครับ มะเขือเทศอีเปอร์สันทราย ตอนนี้น้องงอกขึ้นมาแล้วครับผมเพียบเลยครับ ทั่วทั้งแปลงแล้วครับผมที่เห็นเขียวๆนี่ใช่หมดเลยนะครับ หลังจากที่เปิดสแลนออกเมื่อเช้านี้นะครับก็เห็นว่าน้องงอกขึ้นมาแล้ว มา1สัปดาห์นี่พอดีนะครับที่น้องงอกขึ้นมา ส่วนใบที่เราเห็นตรงนี้เป็นใบเลี้ยงนะครับจึงยังไม่เห็นเป็นลักษณะใบของมะเขือเทศดีนะครับ แต่คิดว่าน่าจะทยอยงอกกันอีกนะครับตอนนี้เนี่ย ส่วนการดูแลน้องๆหลังจากนี้เราก็จะรดน้ำกันนะครับ แล้วอีกประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ถ้าให้น้องได้สัก 3 สัปดาห์นะครับเรา ทำการย้ายน้องสู่โรงแปลงปลูกนะครับ เพื่อให้น้องได้เจริญเติบโตแล้วก็ให้ผลผลิตกันต่อไปนะครับ ระหว่างนี้เราก็จะทำการตักน้ำนะครับ ไปรดเขานะครับในทุกๆเช้านะครับ เพื่อให้น้องได้เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ว่าจะใช่ต้นมะเขือเทศหรือเปล่านะครับ ลำต้นน้องจะเป็นออกสีม่วงๆนะครับ แล้วก็จะมีขนขาวๆล้อมต้นเลยนะครับ เป็นปุยขนเล็กๆนะครับ นี่ ไว้กลับมาพบกันอีกครั้งต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ